วิธีทำสมาธิเบื้องต้น ต่อไปนี้จะอธิบายข้อปฏิบัติในทางสมาธิภาวนา ว่าจะต้องทำกันอย่างไร ก่อนที่จะทำกิจเบื้องต้น ให้นั่งคุกเข่าประนมมือ ด้วยความตั้งใจ นอบน้อมถึงพระรัตนตรัย แล้วเปล่งวาจาดังต่อไปนี้ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ กราบลงหนหนึ่ง นี้ไหว้พระพุทธ สวาขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ กราบลงหนหนึ่ง นี้ไหว้พระธรรม สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ กราบลงหนหนึ่ง นี้ไหว้พระสงฆ์ ตั้งใจปฏิบัติบูชาด้วยกายวาจาใจ กล่าวคำนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สามหน แล้วปฏิญาณตน ถือเอาพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งที่ระลึกของตนที่เรียกว่า พระไตรสรณาคม ต่อจากนั้นให้อธิษฐานใจถึงพระไตรสรณาคมให้มั่นก่อนว่า ข้าพเจ้า ขอถึงพระพุทธเจ้า องค์อรหันต์ ผู้ละกิเลสขาดจากสันดาน กับพระธรรมเจ้า กล่าวคือคำสอนของพระพุทธองค์ที่เป็นปริยัติธรรม ปฏิบัติธรรม ปฏิเวธธรรม กับพระสงฆ์เจ้ากล่าวคือพระโสดา พระสกิทาคา พระอนาคามี พระอรหันต์ ว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ระลึกนับถือของข้าพเจ้า ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ตราบเท่าชีวิตของข้าพเจ้านี้แหละ ต่อจากนั้น ให้เจตนาวิรัตละเว้นในส่วนองค์ศีลห้า ศีลแปด ศีล10ศีล227ตามภูมิของตนที่ตนสามารถจะรักษาได้ เมื่อทำความบริสุทธิ์ของตนด้วยกายวาจาใจ ต่อคุณพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้า แล้วกราบลงสามหน แล้วจึงค่อยนั่งราบลง ประนมมือไหว้ ทำใจให้เที่ยง แล้วเจริญพรหมวิหารสี่ ถ้าแผ่ไปไม่เจาะจงเรียกว่า อัปปมัญญาพรหมวิหาร คือ เมตตา คือจิตคิดเมตตารักใคร่ ปรารถนาให้ตนและสัตว์ทั้งหลายเป็นสุขทั่วหน้ากัน กรุณา คือจิตคิดกรุณาเอ็นดูสงสารตนและคนอื่น มุทิ